ลูกสาวของเธอจากพยันอันตรายจากโลกอีกใบ
เสียงเชียร์จากแฟนๆ ดังกระหึ่มให้กับนางเอกสาวญาญ่า อุรัสยาที่ปรากฏตัวในชุดสีดำลุคสุดลึกลับนะคะ เข้ากับธีมของหนังสยองขวัญเหนือธรรมชาติเรื่อง Home Sweet Home Rebirth ค่ะ ภายใต้การกำกับของสองผู้กำกับอเล็กซานเดอร์ คีเซลและสตีเฟน แฮกเกอร์นะคะ งานนี้ญาญ่าได้ประกบคู่กับนักแสดงแถวหน้าระดับสากลอย่างวิลเลียม มอสลีย์ค่ะ จากภาพยนตร์เรื่อง The Chronicles of Narnia นะคะ แล้วก็อดีตสมาชิกไอดอลเกาหลีใต้นะคะวง U-KISS ค่ะอเล็กซานเดอร์ลีด้วยสำหรับภาพยนตร์ Home Sweet Home Rebirth เนี่ยนะคะเริ่มถ่ายทำในไทยกันมาตั้งแต่ปลายปี 2566 ค่ะ โดยใช้เวลาหลายเดือนในการผลิตทำให้เหล่านักแสดงนะคะก็มีโอกาสได้ทำความรู้จักสนิทสนมกันมากขึ้นค่ะนางเอกสาวญาญ่า อุรัสยาเผยว่าทีมนักแสดงในเรื่องนี้ถือว่าเป็น partner มืออาชีพที่ช่วยกันส่งเสริมนะคะแล้วก็สนับสนุนเธอเป็นอย่างดีในการทำงานการแสดงระดับสากลครั้งแรกค่ะ ขณะที่วิลเลียม มอสลีย์นะคะกล่าวถึงญาญ่าว่าเป็นคนน่ารักมากนะคะและถ่ายทำในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับเขารวมถึงชื่นชอบบรรยากาศของไทยด้วยละค่ะ ด้านอเล็กซานเดอร์ลีก็เปิดใจนะคะว่าการได้มาถ่ายทำในไทยทำให้เขารู้สึกประทับใจกับวัฒนธรรมไทย และก็ตกหลุมรักอาหารไทย โดยเฉพาะส้มตำเนี่ยแหละกลายเป็นเมนูโปรดของเขาทันทีนะคะอีกหนึ่งนักแสดงค่ะที่รับบทหลักเลยคือมิเชล โมโรเน่นะคะก็เป็นพระเอกดังจากเรื่อง 365 Day ค่ะก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้กำลังใจด้วยค่ะ
ค่ะก็จริงๆต้องบอกว่ารู้สึกว่าแบบโชคดีมากๆที่ได้เจอทุกคนในเรื่องนี้ค่ะ รู้สึกว่าเป็น five individuals ที่รวมตัวกันแล้วมันลงตัวมากๆ ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าหลังจากที่ได้ทำงานปุ๊บเราสามารถเรียกเขาแบบเต็มปากเต็มคำว่าเป็นเพื่อนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ connection ดีมากๆ
งั้นฝากเริ่มการ
ความปังบนจอเงินของญาญ่าเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2561 นะคะจากภาพยนตร์คอมเมดี้โรแมนติกเรื่องน้องพี่ที่รักค่ะ แล้วก็แสดงมาอีกหลายเรื่องเลย จนได้ร่วมโปรเจกต์ Home Sweet Home Rebirth ความท้าทายของภาพยนตร์แนวสยองขวัญนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยญาญ่าไม่เคยรับเล่นหนังผีค่ะเพราะว่ากลัวมาก แต่ที่ตัดสินใจรับบทในครั้งนี้เพราะอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆและถือว่าได้ก้าวข้ามความกลัวของตัวเองนะคะเมื่อถามถึงการไปต่อบนเส้นทางนักแสดงอินเตอร์เธอบอกค่ะว่าไม่ว่าไทยหรือเทศรับหมดค่ะ
มันก็เป็นความฝันอันนึงอยู่แล้วค่ะ รู้สึกว่าแบบได้ร่วมงานกับแบบ production ที่ใหญ่ ซึ่งมันใหญ่มากๆจริง ๆ ค่ะ เท่าที่เคยทำงานมาอันนี้คือแบบ production ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และได้พูดภาษาอังกฤษเหมือนมันเป็นเสียงในหัวอยู่แล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอ๋อแบบประสบการณ์แบบนี้มันก็อู้มันแบบน่าสนใจดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับโปรเจกต์นี้
ฝากทุกคนดูด้วยค่ะ
เป็น step การก้าวสู่งานฮอลลีวูดต่อไปของพี่ย่าเลยหรือเปล่า
ก็หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ว่าก็มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงแล้วอีกอย่าง แบบอันนี้จริง ๆ เลย production ไทยกับเมืองนอกเราไม่ได้ต่างกันมากค่ะ ตอนนี้แบบหนังไทยมันมาไกลมากๆ ซึ่งจริงๆหนูว่าอีกไม่นาน ทุกคนจะต้องหันมาสนใจหนังบ้านเราแน่นอนค่ะ ก็เลยคิดว่าแบบ หนังอะไรก็ได้อะตอนนี้อยากเล่นหมดค่ะ
อีกหนึ่งนักแสดงไทยดีกรีนางแบบและเจ้าของมงกุฎมิสทีนไทยแลนด์ปี 2555 เทียลลี่ทวีพานิชพันธ์ค่ะ ที่แม้จะไม่ได้รับบทนำแต่การได้มาร่วมงานกับทีมงานนะคะ แล้วก็นักแสดงคุณภาพขณะนี้ก็ทำให้ตัวเองได้รู้สึกปลดล็อกไปอีกขั้นละค่ะ